ถ่ายจากบริเวณลานจอดรถของห้าง central rama 9 นะครับ ดูจะมีตลาดนัดด้านหลัง มีตึกยูนิลิเวอร์ มีคอนโด เป็นตึกคู่น่าจะยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้มีโซนที่มันเป็นเปิดเป็นเหมือนกับฟาร์มเกษตรแล้วก็ร้านกาแฟแต่ตอนนี้น่าจะปิดปิดแล้ว น่าจะเปิดใหม่พรุ่งนี้ น่ามาเที่ยวนะครับ ที่เหลือก็เป็นตึกออฟฟิศเป็นคอนโด